สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้
อืม
ก็มีท่านอาจารย์เออ
รู้สึกเหมือนมีอะไรค้ำๆใต้ตา
ผู้มาเป็นประธานเหมือนเดิม
ตาแล้วอดนอนขนาดนี้เลย อ่ะ
โดย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า
อืม แชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์เออ และผมอาจารย์ท๊อปผู้มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ติดต่อ สอบถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะมากันแล้วนะ ช่วยกดแชร์ออกไปด้วยอย่าลืม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ และตามด้วยคำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ
อืม
นะและผม อาจารย์ท๊อป มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม เข้ามากันได้นะขอรับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าเลย เก้าสิบเก้า แชร์ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อป และท่านอาจารย์โอ ผู้ดูแลในรายการทุกรอบ ก็มาแล้วอยู่เหมือนเดิม เข้ามาสิครับ คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ และตามด้วยคำถาม ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกร อภิรัตน์ โอสิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะ กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านุข้างหน้านี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรไพ่ยิปซีตอบได้ค่ะ
กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะเข้ามากันได้ครับนะคือใครก็ตามนะเนี่ยวันนี้วันนี้มีมีคนมาถามถามนะ ว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
พระแม่กาลีเนี่ย นะท่านคุ้มกันคุณใสได้หรือเปล่า ในคำตอบนั้นน่ะผมไม่สงสัยเรื่องการคุณไสยนะแต่ว่า
ค่ะ
ของแท้จากสำนักอาจารย์โอจะต้องมาติดต่อที่อาจารย์โอได้โดยตรง เพราะว่าของของเราเนี่ย ถอนคุณไสยมาแล้ว เรื่องจริงนะครับนะ หลายครั้งที่มีคนมาบูชาพระแม่กาลีของสำนักเราไปเนี่ย จะไม่พบกับปัญหาเรื่องคุณไสยมนต์ดำ นะ
กันได้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้ด้วย แต่ว่าคุณต้องมีศรัทธาในองค์แม่ คุณต้องเอาองค์ใหญ่ๆขนาดสิบเจ็ดนิ้วเท่านั้น ขนาดห้านิ้วถามว่ากันได้ไหมก็กันได้ แต่ไม่สะใจถ้าองค์ใหญ่ <laughs> นะวันนี้ก็มีคนมาถามเรื่อยๆๆนะเพราะฉะนั้น
วันนี้วันนี้มีคนมาถึงสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปเลย แล้วก็มาเช่าบูชาพระแม่กาลี
อืม
องค์ใหญ่ที่สุดในสำนัก
อืม สำนัก
ไปนะคะ
ซึ่งท่านอาจารย์โอก็ได้รู้เห็นเป็นพยานนะในพลังระดับชั้นสูงที่สามารถพูดภาษากูโบสได้ เพราะท่านอาจารย์โอนั่งคุยภาษากับเขาใช่ไหม
ค่ะ อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละนั่งคุย
นะอาจารย์โอผู้อ่านรหัสเทพชั้นสูง นะ
ก็คุยกันรู้เรื่องนะคะอาจารย์โอเอออาจารย์ท็อปกับเขาคนนั้นนะคะ
นะเออ
เออตอนแรกก็กะจะถ่ายวิดีโอคลิปไปละ
อืม
แต่ว่า
มันเป็นความลับแห่งสวรรค์
เราก็นะคะ
นะมันเป็นความลับแห่งสวรรค์
อืม
ที่ทุกคนไม่อาจจะรู้ได้นะภาษาเทพเนี่ย
เสียดายตอนนั้นไม่ได้เอามือถือไว้ใกล้ตัว
นะ ภาษาเทพหรือภาษากูโบสเนี่ยมันเป็นภาษาจำเพาะ เป็นภาษาที่เทพเนี่ยคุยกัน
อ่านี้รายการดูดวงนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
อืม
นะคือกดแชร์ออกไปกี่แชร์ก็ได้แล้วก็ถามเข้ามาได้เลย
ค่ะ
ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดเนี่ยแปลว่ายังอยู่นะ
ค่ะ ถ้ามีคำว่าสดแปลว่าถามได้นะคะ
นะ
ถ้าไม่มีคำว่าสดนะคะ ก็รายการจบไปแล้วนะคะ ถามไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
ตอนมีคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะ
ตอนนี้ครับนะมีคำว่าสดสีแดงควรจะถามเอาไว้นะเพราะรายการนี้เป็นรายการสด ซึ่งท่านอาจารย์โอ้เนี่ย
ค่ะ ถ้าเป็นเทปเนี่ยจะเอาไปอัปโหลดที่ YouTube ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ ย้ำนะคะ เป็นเทปนะคะ
อืม
จัดรายการสดนะคะ ดูดวง ดูดวงไลฟ์สดนะคะ
อืม
นะคะ แล้วก็ ในเทปก็คือย้อนหลังนะคะ แล้วก็เอาไปอัปโหลดที่ YouTube ด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นใน YouTube ก็ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ
นะใครก็ตามนะครับเข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไป
เขาเรียกว่าอะไรอะ ใน YouTube ไม่ใช่รายการสดอะเออเป็นคลิปไม่ใช่เป็นรายการสด
คลิปเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิป เมื่อเอาเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะอย่าลืมครับกดออกไปกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ หรือคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากันนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาแล้ว เอากดแชร์ก่อนครับกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับนะไม่ใช่พิมพ์ถามเฉยๆหรือว่าพิมพ์ว่าแชร์เฉยๆกดแชร์
แชร์แล้วอ้อมจะได้คนงานมาเพิ่มเร็วๆนี้ไหมคะ จะได้คนงานมาเพิ่มเร็วๆนี้ไหมคะ
ได้เด็กใหม่มาครับ
ได้ค่ะ
ได้เด็กใหม่มานะ นะ กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน
เด็กเด็กใหม่ฉลาดหัวไวนะคะ
อืม
คนงานมาใหม่เพิ่ม
กรุณากดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
เหมือนคุณอ้อมอะค่ะ
อืม
คุณอ้อมมีคำว่าแชร์ ผู้แชร์นะคะ
มา
ขึ้นเหนือชื่อนะคะ
ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
แชร์ออกไปเป็นสาธารณะนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ หรือถ้าเกิดว่า แชร์เข้ากลุ่มนะคะ ต้องแชร์กลุ่มที่เขาอนุมัติโพสต์นะคะ หรือว่า ไม่ต้องตั้งอนุมัติโพสต์นะแชร์เข้าไปเลยได้เลยอะค่ะ
เอามา
ณคุณณัฐการอยู่บุญนะคะ อาแชร์ขึ้นมาแล้วค่ะ
มา
มาชื่อชื่ออะไรนะไหน มันเลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถามว่าอะไรคะ
ลองลองหาดูก่อน เอ่อคนที่กำลังคุยอยู่
กำลังคุยกันตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ
อืม ไพ่ The Star ดูดีมีสไตล์ ไพ่ดีนะ The Star แต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> ไพ่มันเหมือนไพ่แบบ เนื้อหอม หวาน หอมอาจารย์โอตอบดิ
คือ ความรักอะ
เออ
คือเอางี้ดีกว่า The Star ดีหมดยกเว้นเรื่องความรัก เพราะว่ามันเป็นไพ่โดดเดี่ยว
อืม อืม
อืม แต่ถามว่าเขามองยังไงอะ
อืมมองดูดีมีสไตล์
The Star ก็ดีอะค่ะ ดีแบบ อาจจะแบบคน popular หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคนมีชื่อเสียง
อ้าวติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หกสี่ห้า ศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า เห็นไหม เขาหัวเราะเลยเห็นไหมเขาชอบไหมคำตอบ
กดพิมพ์จันทร์
<laughs> เออ มาครับ
สวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถามครับ นี่คือรอบสุดท้ายของรายการดูดวงครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพ ชั้นสูง ซึ่งท่านอาจารย์โอ้มีผู้มีภูมิรู้จะมาอธิบายให้ทุกคนฟัง
เนี่ยจริงๆแล้วคุณณัฐการอยู่บุญนะที่ว่าถามว่า น่าคุณอินนะนะคะกำลังคุยตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา
อืม
The Star นี่ก็แปลได้ว่าเหมือนกับว่าเขาคว้าเราไม่ถึงด้วยนะ The Star นี่คือดาวอยู่บนฟ้าเหมือนเขาจะคว้าคุณไม่ถึง
อืม มาครับ กดแชร์ออกไป อย่ามัวแต่สวัสดีครับ
อืม
กดแชร์ออกไปคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เขาเขาแชร์แล้วค่ะถึงมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นแล้วค่ะคุณกดพิมพ์จันนะคะ
เร็วครับ จะถามอะไรก็รีบถาม
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อค่ะ
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม อย่ารอให้ถึงสมัยหน้า <laughs> สมัยนี้
อันนี้รายการสดรายการดูดวงคนละหนึ่งคำถามรายการสดครั้งสุดท้ายแล้วนะของวันนี้
เออ ของวันนี้นะ กดแชร์ออกไป
เดี๋ยว <coughs>
คนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์โอค่ะโอ้น่ารัก
นะ กดแชร์ออกไป
อ่าน่ารักน่าชัง
เพียงคนละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ก็เขาเป็นอย่างนี้ไงเขาน่ารักอย่างนี้ไง
อืม
ผู้ชายเขาถึงได้ชอบแล้วคิดว่าเออแบบ
เอามาครับ กดแชร์ออกไปเวลาก็
คือดีทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักนี่เดอะ
หมด หมดพัก หมดเวลาไปพักใหญ่แล้วนะ
สตาร์เนี่ย
ถ้าไม่ถามอะไรก็จะไปแล้ว
คุณกดพิมพ์จันยังไม่ได้ถามเลยนะคะ
เลมาแล้ว
อากดอนาคตเลยค่ะโอ้
ไม่ดูครับ เราดูแค่สามวันนี้อะดู
นี่อาจารย์ดูดูเรื่องอะไรอ้าว
อ่ะ เดี๋ยวดูสามวันนี้เออ
ดูให้เหรอ
ดู ดูให้ว่าดีไม่ดีแค่นั้นนะ ไม่ดีครับ เครียด สามวันนี้ ไพ่ตอบแค่นี้ครับ สามวันนี้เครียด ในเมื่อถาม ถามอนาคต ผมก็ตอบอนาคตแล้ว อนาคตสามวันนี้เครียดนะ
คือเราดูกันแค่สามวันนะคะ
นะไปแล้วครับนะ สวัสดีครับ